It is dropper
ตรอบเบอร์
โอ้พี่ต้องชายสารฝัน
สีอะไรนะสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
dropper
มาถึงให้ drop เลยฮะจังหวะนี้
มาฮะ
สลามหมดอายุปะเนี่ย
หืมห้าคนอัดอยู่ใน Treasure Page อันเดียว สักที
มาถึงก็ให้โดดเลยอะ
อุ้ย
พี่ต้องชายสักที
พีน้ำเงินเลยพี่จะขึ้นไปสุดเลยเหรอ
ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องสุดก็ได้มั้ง
เขาก็ขึ้นไปสุด
แล้ววันนี้มันจะถึงไหมเนี่ย
มาเราต้องอัดกันอยู่ใน Treasure Page อันเดียว
ว้าวว้าว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เป็นรูยังพอว่า
เราจะเล่นกัน part เราจะเล่นกัน
เฮ้ย
part เดียวจบเลยแหละ
โอ้
แล้วก็อัดกันทีละ
Turn cloud off
เลยพุ่งไป
part
เขา
เลย
ไงอัด
ให้ปิด
Turn cloud off ปิดเมฆด้วย
โอ้
จากนั้นมันจะ return
Turn cloud off
นั่นไง
หนึ่ง
มันต้องตรงไหน option เหรอ
มันปิดตรงไหนวะ อะตอมใจเย็นอะตอมใจเย็นปิดตรงไหน
วิดีโอ
ก็หาคาวซ้ายบนสุดอะ
detail ก็ detail ไงแล้วก็ cloud ไง
ซ้ายบนสุดอะ
video setting เหรอ
เออ
แล้วก็กดอะไรต่อ
เออ
โอ้ย
เอ้า
คือเราเลือก slot slot สุดท้ายเลย
เอ้าเหรอแล้วก็ช่องสุดท้าย
ใครมาเลือกอะ
เราควรเลือกสล็อตแรก
ใครเลือก
Broken Bone โอ้โหซันชิโร่สิบเก้า
โอ้โห
ทำไมเขาไม่โหลดอ่ะ
ชิโร่นำโด่ง
กระดูกละเอียด
อ๋อ ทุกคนเดี๋ยวเขามา
ชิโร่นำโด่ง
ไม่ต้องออกเข้าใหม่เว้ยทุกคน
ชิโร่ดับเบิลนำโด่ง
นี่ไงโอ้โอ้ลงมาแล้วลงมาแล้วเลมอนอ่ะ
เอ้า
มะนาว
รีบจังวะเลมอน G ด้วยนะ G
หึ
อ๋อมะนาวบี
ขึ้นมา
อุ้ยโอ้โห
อุ้ยน้ำอยู่ตรง
โคตรยาก
มาอยู่ตรง
กลางน้ำอยู่
เลย
กลางทุกคนนะอยู่ตรงกลาง
ตรงกลาง อุ้ย ว้า
คือจะถึงแล้วโอ้โหจะถึง
อันนี้เขาสุ่ม เขาสุ่มสุ่มเฉยเขาสุ่มวางเมลอนหรือว่าหรือว่าไง หรือว่า
ทำไมเรา
อุ้ยโอ้โหข้างหน้าตัวสองอยู่ข้างหน้าโอ้โหอะตอมถึงแล้วนี่หว่าใช่ป่ะอะตอมถึงแล้ว
บล็อกวาง
อ๋อ
ถึงแล้วก็
อ้าวมาดีอะตอมมาดี
อ้าว
มาแล้ว
รู้แล้วเขาทำไงเขาลงทีละอันเลย
แล้วค่อยๆลง
นี่เขาลงทีละอันดีกว่าดิเลื่อนเร็วด้วย
อยู่ข้างล่างมัน
ใช่ไหมซันชิโร่ทำเหมือนเขาเลยเขาอยู่ข้างบนหัว
เอ้ย เอ้ ย
ซันชิโร่
คน
เงย
วิธีของ
โปร
หน้า
คนใช้ปัญญา
คนโปรเขาลงมากัน ลงแบบอย่างรวดเร็ว
นี่ไง
ตอมรอด้วย
ซันชิโร่สวัสดี
เอาตาย
เอา
มันมีปุ่มให้เพื่อนไปเหรอวะ
ไหนบอกใช้ปัญญา
โห
มันไม่มีปุ่ม
อะไร
มาก
ให้เพื่อนไปเหรอไม่มีปุ่มลากเพื่อนเหรอ
ตัด ต้องตัดให้ด้วยแหละ
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
ตัดได้เหรอ
สามารถจะตัดแรม
หรือ
ให้ได้หรือเปล่า ตัดเรียบร้อย
ไปไปไปนี่ได้
ไอ้สีอันนี้ต่อ
ไปนี่ไปนี่
เอาไปสีสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
ไหนก็ได้สักสี
สักอย่างหนึ่งอะสีฟ้าอยู่ตรงไหน
ก็ ตรงไหน
คือให้ทายก่อนเหรอ แบบไม่โหลดก็จับเอง
คือเหมือนแบบมันให้เราทายว่ามันจะรู้โนเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เห็นเมื่อกี้มันเป็นลูกโลกนะนะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออสปิริต
อ่า
ออกมาบับกัน
ขึ้นมา question mark question mark ไม่ต้องออกเข้าใหม่เลิก
นี่มาแล้วโอ้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อืม
ตาย
อืม อืม
อะไรขึ้น
เออสปิริตไปเลย อ๋อมันมันมันมียายแมงมุมอยู่ข้างล่างมันมียายแมงมุมอยู่ข้างล่าง
อ้าว
เอ้าพัดสวัสดี
<laughs>
ก็ไม่บอก
ก็ลงริมนี่ว่ะมันมันมี
อ๋อเห็นแล้ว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 
มียายแมงมุมอยู่ข้างล่างเราต้องไปฝั่งนู้น โอ้
แมงมุม
โอ้โหมียายแมงมุมอยู่ข้างหน้า
อ้าว ค่ะ
อะไรเนี่ย
เชื่อว่า
ชีวิตจริงคือ
เข้าไม่ได้แล้ว
เยี่ยวตาม มาแล้วถึงแล้ว
ตอนนี้คือเข้าไม่ได้แล้วอ่ะ
มาแล้วด้วย
มันต้องไปไหนอ่ะ
ก็จะออกมา ก็บอกอยู่ว่าแบบไม่โหลดไม่ได้
ดูนะเชื่อว่า
อ๋อเออลวง
มันก็เดินลงไปต่อ
one hit มันนับเป็น one one ไอ้นี่เลยวะ one break one bone broken bone ใจที่
นึกถึงแบบใน Roblox ที่มันต้องโดดจากที่สูงแล้วก็กุม
ชาย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
กุมแกะแกะ
ได้แล้วได้แล้วได้ ซื้อ
ทุกคนต่างโกง dropper ทั้งนั้นเลย
เยี่ยมยอด นายสามารถ
เขาก็ไม่ได้โกงนะ
manage if the enemy aircraft two เนี่ย
อืมทุกคนก็
ตูม
ชื่อนโมจะติดกับซันชิโร่
ตูม
ระเบิด
แล้วอะ
ไปหายไปเดี๋ยวมาเจอก่อนเอง
ทุกคน กำลังจะบอกว่าเจอทริคแต่ว่าไม่ทันละไปไหนต่อ
โอ้
เลย
ชายเจ้าหน้าผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจ
ว้า
อะไรวะเนี่ยเลือดสีอะไรวะเนี่ย
สีดำ
โอ้โหสีไอ้ดาร์คเวเดอร์นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สักทีเถอะ
ลองแมปโหลดดู เอามาแล้ว
โอ้ย
หึ
โหด่านรถด่านรถอ๋อน้ำมันอยู่เป็นกำแพง
กำแพงนี่คือยังไงวะ
หึ
น้ำน้ำมันเป็นกำแพงอะกำแพงมันเป็นน้ำนึกออกปะเราต้องคอยหลบรถอะ
อ้าวไหนวะ กล้องเขาติดอะไรอ่ะ
โอ้โหหลบรถแล้วมันต้องหลบ iron bar ด้วยเหรอ มามา มามามาโอ้โหน้ำอยู่ข้างหน้า
อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
น้ำอยู่ข้างหน้า อะไรเนี่ยน้ำอยู่ข้างหน้า
อะไรคือซีน โอ้น้ำอยู่
อุ้ย
โอ้โห
ข้างหลัง
ได้
แต่ละคน
น้ำอยู่ข้างหลัง
ไม่เขาหันเขาหันหน้าไปทาง
ทุกคน ตรงตรงสี
โอ้
โอ้
เหลืองอะ
น้ำอยู่ข้างหลัง
โห
ปลอดภัยนะ ถนนเส้นกลางอะปลอดภัย
ตูดเปียกหมดแล้วเนี่ย
รู้หมดแล้ว
ไม่มันไม่ปลอดภัยข้างล่างมี iron bar
ก็ไม่มีอะไรบางอย่างเดียวไงที่เหลือปลอดภัยอ๋อ
ไม่ปลอดภัยแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยได้แล้ว
เขาค่อยๆลงดีกว่าเขาจะเล่น safe
พัดได้แล้วพัดพัดได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
เลยไปเลย
ไปยังไงอ่ะ Pachy
กดเลยเหรอ
เลยกดกดกดหา
พ้น iron bar ยังไง
พัด
แบทโมบิล
เร็ว
มันมีตรงไหน
ไปเลยเหรอ
ค้าง
กดกดตรงไหน
ที่ไม่มี iron bar ป่ะคะ
How to กด ไม่ได้เกี่ยวกับแบทโมบิลใช่ไหม
ทีไปหาพัดพัดไปหาคนเดียวไม่เจอว่ะ
ไม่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 อยาก
อะไรเนี่ย ได้หัวมาเยอะ เอาหัวไปทำอะไร
ไม่เจอโดนแล้ว โดนได้ปะ
เอ้าติดไอ้แดงๆก่อน
ฮะ แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพัดเองลงยังไงของเองวะ
ไปไป
นานิโคเร่ Batmobile lose a wheel we should fix it before Joker get away
เราต้องรีบซ่อมแบทโมบิลแล้วช่วยแบทแมน
ต้องซ่อมรถ นั่นแหละงง
เอ้าเอ้าซ่อมรถเสร็จแล้ว
อ่ะซ่อมรถเสร็จเรียบร้อย ได้หัวมาเยอะเลย
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
เอาหัวไหม
โอ้ย
ใครเข้าอ่ะใครเข้าอันอันไหนเนี่ย
เข้าสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
ไม่รู้
สีเหลืองมันอันสุดท้ายนะ
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ย
โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่อือหือ
เอ้า
รีบเหรอ โอ้โหมึนมึน
ไม่เอขู่ทำไมเขาต้องเลิฟไป
ถึงแล้วถึงแล้วเรียบร้อย แค่เดียวผ่าน
โอ้โหไม่เทคเดียวอ่ะเขาสองเทคสามเทคแล้วกี่เทค
อือหือ
ว้าว เองก็แค่ต้องยืนอยู่ตรงตรงกลางที่สุด
โอ้โหจุดกลางนี่เขายังเล็งตัวเขาลงไปไม่ได้เลย
อ๋อมันไม่มีให้โดดเหรอ เขาก็เตรียมโดดไปอยู่
อ้าว
เฮ้ยได้แล้ว แต่ว่าไม่รู้มันจะ
ไปได้แล้ว ครู เขาผ่านมาที่สอง
ก็ลายตาม
ได้บล็อกอะไรมาไม่รู้เหมือนกันได้บล็อกอะไรมาไม่รู้
ตายตายที่
เอ้าถอยมาจะ
เขาก็ถูกแต่หกเก้าแล้วเนี่ย
นี่เขาทำอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเจ็ดสิบแล้วเขาจะถึงร้อยแล้วเขาจะเอาให้ถึงร้อย
คืออะไรอ่ะอ๋อกระดึงแต่
เขาทำอะไรอ่ะ
เขาเนี่ยตามซันชิโร่มาติด
ตอนเขาได้นี้มาตอนทำอะไรอ่ะ เนี่ยเนี่ยเอามาจากตัวนั้น
Robot apart มันต้องเอาไปต่อ
แต่เป็นส่วนของอาวุธเหลือ
ข้างล่างขอให้โชคดีนะข้างบนยังอยู่อยู่ไม่ค่อยดีเลย
นี่ไงกระปุก นี่กดทำไมเล่า
ๆเฮ้ย เฮ้ย
ใส่ลงไปดิเออสวย
เอาเฮ้ยสุดยอด
เขาอุตส่าห์ผ่าน
เข้าไป เข้าไป ให้เรามาตักเตอร์
Underwear
ใช่ดูชอบด่านนี้เป็นพิเศษ
เจ้าชายมันอยากเล่นนานแล้วไง
กว่าจะเล่นกว่าจะได้เล่น
สรุปมินิเกมเขาดีจีลงให้อ่ะ
มินิเกมอะไร
เอ้าเขาบอกให้ไปหาของมินิเกมมาเลย
ก็เนี่ยมินิเกม
Underwear
นี่ไม่ใช่มินิเกมเหรอ
คือแกต้องการจะรวมทุกอย่างอยู่ในเซิร์ฟเดียวใช่ไหม
แน่นอนเนี่ยมินิเกม
คือมันเป็นความคิดที่ แย่
คุณเองโหลดกันเสร็จยังอ่ะ
มินิเกมนะโม
ยัง
ไปเอาของกินรอแล้วกันนะ โหลดนานขนาดเนี้ย เดี๋ยวมา
น้ำดีกว่า
นั่งกินไปเอานมมากินเอาหนึ่งนาทีออกเข้าใหม่ดิลองดูดิเผื่อจะช่วยคนอื่นได้
กด เอฟ สาม แล้วก็ A นะคะ
นี่ไงอะตอมมันต้องออกเข้าใหม่ อะไรเนี่ยก๊อฟโอ้โหต้องลงไป ที่หลุมก๊อฟ ไปเลยเนี่ยตัวทดลองเขาเนี่ย อ่า
เนี่ยหลุมกอล์ฟวะ
อ๋อตรงนู้นหลุมกอล์ฟอยู่ด้านซ้ายบน
อร่อยมาก
ซ้ายบนซ้ายบนทางนี้เหรอ อืม ตอนมาตอนนี้ที่เดียวตอนจะถึงแล้วเขาเห็น โอ้โอ้โหกระเด้ง เด้งเข้าไป
ได้แล้ว
ตอมอยู่ไหนวะตามมาตอม
ยัตตะ
เขารอสกอร์คนอื่นแซงเขาก่อนแล้วเขาเล่นต่อ
<laughs>
เขาเนี่ยไม่ต้องห่วงเขายังนำโด่ง
อืม
ว้าว น้องคุย
เฮ้ย
Awesome you're here Time for some extreme we blah blah blah.
โด
เอ้าผิดทาง เฮ้ย
เกียรรอแล้วอะเอ้ายังไม่ทันเล่นเลยอ่ะนะ
ผมแค่หยิบขโมยเหล็กมาจากไอ้นั่นเอง
อ้าวโหลดได้เหรอ เอาน้ำมา
ฟิว
ยังไม่จบดาร์คเวเดอร์เลย
อะไรเนี่ยอะไรนี่เอ้า
อ๋อ
นี่อะไรอ่ะด่าน Diversity
ได้ละ
เอ้าทุกคนโอ้โหทุกคนลงไปกันหมดเลย
มียาแมงมุมอยู่มียาแมงมุมอยู่
โอ้
ข้างไหน
underwear ลงไปข้างล่างบอก
ด่าน Diversity นี่มา
ใช่เหรอ
Diversity ใน Diversity
เออ
แล้วลงไปยืนตรงนั้นกันได้ยังไง
แล้ว Diversity แล้วก็มี
คะ
Diversity สอง
อ๋อเฮ้ยถึงแล้วเว้ยถึงเว้ยถึง
เอา
ใช่เลย
อ๋อมันเป็น diversity นี่หว่านี่ diversity
มี Diversity หนึ่งกับ
เอา
Diversity สอง
ข้างล่างเลยเหรอวะ
เออเออใช่ใช่
เอาล่วงอย่าลงมานะอย่าลงมาล่างสุดอย่าลงมาล่างสุดอย่าลงมาระวัง เขาเตือนแล้ว ล่างสุดอย่าพึ่งลงไปนะเขาเตือนแล้วนะเขาเตือนแล้วนะล่างสุดอย่าลงไป
อ้าว ทำไมอ่ะ
มันตกโลกตาย
เอออันนี้ดิวซิตี้หนึ่ง
โอ้โห
ตอนแรกเขานึกว่าเป็นน้ำเขาก็ลงลงไปที่ไหนได้ตกโลก
เอ้ย
โอ้
คือล่างสุดมันตกโลกเว้ยคือต้องค่อยๆไป
อือหือใช่บัง
ก็คือสามเนี่ยนะ
โอ้มองหน้ากับสัตว์มองหน้ากับพัดอะ
พูดซะโรแมนติก
เอ้าตรงกลางไม่มี โหเว้นตรงกลางไว้ให้ด้วย
ตรงกลางไม่มีมันมีซ้ายขวา
เป็นตรงกลางไว้ทำไมวะ
สักที
ดัก ดัก
ลงสักที โอ้ยติดเยื่อใย
เออเอ้ย
ยังมีเยื่อใย
โอ้ โดนอะไรวะ
ระวังนะระวังตกโลกตายนะไอ้ด่านสุดท้าย
ออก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 
โอ้ย เหมือนติดอยู่แบบผมเส้นผมติดมาฝรั่งอะ feel นั้นเลยอะ
โอ้
ลงเขายังทำไมมันไม่ไปสักทีเอ้า
ย
โอ้
เอ้า
มา มาก็มาด้วยกัน
ไปกันไปกัน
ต้องขึ้นซ้าย
อากิโร่สวัสดี
แต่ต้องไปไหน
ต้องไปกระโดดไปเอาเหรอ อ๋อต้องเราเราต้องเราต้องไป drop ตรงนี้อะตอมต้องไป drop ตรงสีขาว อันนี้คือมัน
หนึ่ง
สักทีเถอะข้างล่างอะสักทีเถอะ
มันมี มันมีให้ตายเว้ย
ตอม ตอมลงไป
มันมี
แหละ
เลย
ให้ตายเพราะงี้นี่เอง
กูว่า เอ้า remote host
ใช่ไหมเขาเอาเขาเตือนแล้วพาร์ทบอกว่ามัน remote host
มันต้องทำอย่างนั้นซัน
กู remote host
ไม่แต่แต่ถ้าลงไปมันตายไม่ใช่เหรอ Fell out of the world
ใช่มันต้องทำอย่างนั้นคือเรามาผิดทางมันไม่ใช่ใยแมงมุมที่อยู่ตรงพื้นเราต้องใยแมงมุมที่อยู่บนขนแกะขาว
คือกู remote host อะ
อ่ะ
Where is ขนแกะขาวขนแกะขาว
อยู่ด้านล่างแหละ
นี่
ต้องไปข้างในอีกนิดนึงอ่ะ
ไหนอะพัดเองลงไปอะ
นั่นแน่
เนี่ยขนแกะขาวเนี่ย
ไหนอะคน
อะ
อ๋อ
อ๋อ
ต้องลงล่างๆยาวๆเลยเหรอคือ
เลย
กด ถอยหลังค้างเลย
อ๋อมันต้องลงมาแยมุมขนแกะขาว
เอ้ยเริ่มมันจะผ่านประตูนี้ดิ
เอ้ยเขาเจอปุ่มด้วย ปุ่ม
ปุ่มเลย
หรือไม่ต้องไปขนแกะขาววะ
น่าจะเป็นปุ่มที่เอาของมาจากบล็อก
เอ้า
อ้าว
อาชีพ
เอาผ่านแล้ว
ไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปขนแกะขาวแค่เมื่อกี้คุยกับคนข้างล่างแค่นั้นแหละจบ
เขาบอกแล้ว เขาบอกแล้วว่ามันเจอขนเขาเจอเขาบอกแล้วว่ามันเจอปุ่ม ปุ่ม
ปุ่มเลย
นี่อะไรวะเนี่ย
ตรงนี้โหลดวะ
บล็อกฟองน้ำเต็มเลย
ปุ่มเออ
สปอนจ์แล้วเขาล่วงโลก
คือไม่ต้องรีวิวแมปให้ดูรอบหนึ่งก็ได้
เราเป็นเหมือนเขาใช่ไหม
เอาหมอเข้าใหม่อะลองเอาหมอเข้าใหม่
นะ
เอาลองออกเข้าใหม่
ทำไมต้องเป็นตีตลอด นะ
ต้องออกเข้าใหม่กันไหม
ดู
เขาอยู่ข้างล่าง
รีโมทโฮส
แล้วก็เองโอ้โอ้กลับมาแล้ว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 มาแล้ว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 มา
ท่านศรัทธาเพียงพอแล้ว
เอาแหละ
แล้วมาแล้ว
อืม
แล้วมาตอนกูออกไง
ป๊อปคอร์น เอาตอมเอาตอมออกแล้วเข้าใหม่อ่ะมันเลยได้ไง มันต้องไปไหนเนี่ย
อ๋อ ต้องไปบนซ้ายแล้วล่ะ
มันจะมีจรวดที่น้ำแตกอยู่
บนซ้ายเหรอ
โอ้โหวนซ้ายอย่างไกล
เออบนซ้ายโดนบัง
ซ้ายเห็นข้าง
โหนี่จะถึงแล้วอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
ไปเลย แหละ
อืม
ไปเลย อ๋ออีกนิดเดียว
มันต้องรอดไอ้สีดำๆมาที่มันเป็นคล้ายๆแล้วก็
แหละ
เขาโดดทีละฟองน้ำได้ไหม
โอ้
เนี่ย ค่อยๆลงได้ไหม
เออน่าสนใจ
อุ้ย
รอก่อน
ฟองน้ำมันดูดซับน้ำมันต้องนุ่มแต่มันไม่ดูดซับน้ำดีกว่าเนี้ย แข็งจังวะอ่ะ
อโม
แหละ
สวัสดี
ฮะจะทำสูตรเขาเหรอ
เฮ้ยเขาได้เขาทำสูตรเฮ้ยนโมทำสูตรได้ทำสูตรได้
ไม่รู้ จะหมดแล้ว
โอ้ยล่วงเกินเกินเลย
รอรอมันรีไวอยู่พอควร เออแหละในใจ
ว้าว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  สวัสดีฮะ ฉันเกิดอุบัติเหตุอะฉันทำ ticket หายอะ หายฉันหน่อยได้ไหม
ได้ โอ้เหลือหัวใจเดียว
เฮ้ย
ticket
เออ
วิธีนี้ work อยู่นะ ถ้าใช้เวลา
เหมือนคนโกงไงล่ะ
คือพัดมันลงไปข้างล่างแล้วอะ
ใช่อ่ะ เขาลงไปหาพัด
เอ้ย
ตรงกันรอเลือดเต็มบ้านตรงนั้นอ่ะมันหักกินหมดแล้ว
Ticket stop ใช่เลยหรือเปล่าพี่ฮะเอาไปฮะ
เอาซันชิโร่ ซันชิโร่เอ้า
เอ้
นี่
ต่อไปไปด้านซ้าย
ไปขวาก็ได้มันเชื่อมัน เอาเอือ
อืมอ่าลงตรงออกเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยล็อกกันเฮ้ยนะตอมหล่นอะตอม
ดูดูดูซันชิโร่สี่ห้าดิ
ร้อยสอง
ร้อยสอง
มีคนเม้นไว้
ทำไม เดี๋ยวเขาต้องออกเข้าใหม่วะ
มันมีคนเม้นไหมว่าน้ำมองกินอย่างเดียวเลยมันก็จริง
เอ้ยเอ้า
เออสวยครับ
โหแล้วทำเขากระดูกแตกเพิ่ม
ทำไม ทำไมเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเห็นเห็นยาแมงมุมป่ะมียาแมงมุมมียาแมงมุม
แล้วทำไมเขา ทำไมเขาไม่ตายเขาไม่ตัวใส่ใยแมงมุมทำไมเขาไม่ตายวะ
ไอ้แมงมุม
แอะ
ยาเมโร
คือเขาจะให้เราค่อยๆลงไปเลย
ว้าว้า
เอ้า
เรียบไป
ซันชิโร่กับ
คนสมัยนี้เออ
ซันชิโร่กับ
เลือดไม่ร้อนกันเลยต้องเลือดร้อนกันหน่อย
กับซีซ้ำรอย ซ้ำรอยกัน
เฮ้ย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 โอ้ยโอ้โหมันไม่ลงร่องอ่ะ
มันน่าจะทีละทีละทีละกระโดดทีละ
ทีละกระโดด
เราต้องไป step by step Why you bully my ทีละทีละเออพอเถอะ
จิเลอร์ควีน
ทอมไปแล้วอ่ะ
เอาไม่ถึง
โอ้โหผ่าน บล็อกเดียว
Double kill ทุกคน ลงไปในรูเลยรูเดียวกัน มันตรงกัน
กูเดียวกันไหนวะ
รูตรงกันเอ้าแล้วเขาไม่ตาย
ไม่ว้าว
<laughs> นี่นี่รูนี้
ไม่รู้นะมันทำไม
ดูนะมันทำไมวะ
มันเลนเดียวกันนี่ไง
แล้ว
แล้ว
เอาแล้วต้องไปไหนต่อ
ก็คือจะได้แหละไม่ต้องการระยะ หรอ
เออ
ไม่ต้องการ
ก็คือไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลง
ไปไหนต่อเนี่ยเอา
แตกอยู่ดี
องอย่างเดียวเหรอ
ลืม
ไม่ถึงแล้วอ่ะ
ฮะคุณละค่ะ
เอาหน้าเอาหนึ่งอาทีไปแต่ละสุด
เออ
เขาก็โดดลงไปเลยได้ปะวะ
เล่นยังไง
เงื้อกระโดดไปเลยไม่ใช่เหรอ
ตกเลยแล้วก็
มันไม่มีใยแมงมุมด้านล่าง
แล้วจะให้เราลงมาขนาดนี้ ต้องมี
ข้างในมีอะไรข้างในมีอะไรไหม
เขาดูแตกเยอะสุดแล้วเดี๋ยวเขาโดดลงไปเอง
มีใยแมงมุมข้างล่างโอ้โห
หนึ่งหนึ่งหนึ่งซันชิโร่เลขสวยมาก
ข้างล่างสุด ข้างล่างสุดเหมือนเขาจะเห็นอะไรบางอย่างต้องวิ่งไปสุดนี่เขาจะไปสำรวจแมปไปทุกคนเองไหนๆเขาก็ตายเยอะสุดแล้ว ข้างล่างเป็นด่านเออมาริโออ่ะที่มันไปสู้กับคิงคองอ่ะนึกออกปะที่เป็นบันได
อ้า
นึกออกป่ะนี่เป็นคำถามเลย
คำถาม
เขาเปิดแมปไปทุกคนก็ได้วะ ข้างล่างเหมือนไม่มีอะไรรองรับเลยไอ้ตรงชั้นหนึ่งอ่ะต่อจาก
ออกไปอ่า
สำหรับทริคนะคะ ก็แค่ให้เพื่อนข้างล่างยืนตรงใยแมงมุมแล้วเราก็ดูแท็กจากข้างบนแล้วก็ลง
อ้าวถึงแล้วไม่ใช่เหรอวะ ไม่ยังตาย
มีใครถึงข้างล่างยัง
ยัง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 
เหนียวโคตร
อ้าว
เอา
น้ำแล้ว
ไปไหนต่อ
คือตอนนี้ต้องการให้โดนใยแมงมุม โดนเต็มพิกัดเลยเว้ย
เกือบตก
ตัวใหญ่แมงมุมแหละ ไอ้ทุกคนตามเขามาติดๆแล้วอะ
ข้างล่างมีไอ้แมงมุมไหม
เดี๋ยวเราไปสำรวจแบบให้ไหมล่ะ ขโมยลงไปสำรวจแบบแล้ว มีปะมีปะมีปะ
จีจีลงได้ทุกคนมันต้องค่อยๆลงไปเพราะว่าจีลงได้จีลงได้คือรู้แล้ว
ไอ้จีลงไงวะไอ้จีเนี่ยจี
จีเนียส
โอ๊
จี
ย
จีจีเส้นเงียบอะจี
เอาร้องอย่างกับผู้ชาย
จีทำไมจีเส้นเงียบ
อย่านะอย่าตัดไปทำไว้นะ
อ่า
หาทำไมอ่ะ
แล้วมันก็จะบอกใช้ความสามารถไม่ก็
อ้าว
มีอาแล้วก็หายไปเลย
ก็เก่งไม่ก็อะไรที่อวย
ตอมมาตอมอยากรักดิตอม
โอ้มีน้ำ
น้ำอยู่ตรงไหน
อยู่ตรง
กั๊กก็คือเสื้อ
ก็ใช่ไง
อ่ะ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  ปล่อยปล่อยมันไปบ้างก็ได้
มันไป
แล้วลงมาข้างล่างแล้วทำไงต่อ
เฮ้ย เพิ่งได้ เป็นครั้งแรกที่รอมันเนิ่นนาน
เขาลงไปไงวะเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ลงไงต่อล่ะ
How to go
ต้องไต่บันไดไปเรื่อยๆแหละ
นี่นี่เป็นเจ้าป้า
เอ้าต้อง W ให้สุดโอเคเขารู้ละ
ว้าย
เขา
แอะ
มันพบ
ลงไงต่อไม่รู้เจ้าป้า
อ้าวมันโด
ไหน
อ๋อเหมือนเห็นน้ำแล้ว
ไหนน้ำวะ
นั่นแหละ
ห้อง
ตอนนี้เขากำลังสงสัยอยู่ว่าอันนี้คือยายแมงมุม
เหมือนจะเห็นแล้ว
อ๋อ
ไอ้น้ำคือตรงไอ้มาริโอใช่ไหมไอ้ตัวมาริโอโอเคเห็น มันคือมาริโอใช่ไหม
แต่ แต่คือถ้าเราถ้าเราไม่ค่อยๆลงไปยังไงมันก็ทะลุอยู่แล้วป่าวะ
แค่มาริโอเออแค่มาริโอแค่มาริโอ
มัน
มีน้ำบล็อกเดียวอะ
มันคือมาริโอ
ไม่
มันมันคือน้ำเหมือนขนแกะวะ
น้ำน้ำหรือเปล่า
น้ำน้ำน้ำมันมีน้ำด้วยมีขนแกะด้วย
น้ำดิ มันไม่เหลี่ยม
อ๋อโอเค ตรงตรงแขนมาริโอนี่คือน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่
ขึ้นไปไม่
ใช่
มัน
ได้
ไม่ใช่แขนแขนมาริ
มายังไงวะ
เพราะจีค่อยๆลงไปแบบนั้นจีรอดด้วยเหรอ
โอไม่ใช่น้ำ แขนมาริโอไม่ใช่น้ำแขนตรงตรงเอ่อข้างหลังมาริโอ
อ๋อที่มันเป็นสีฟ้าข้างหลังมาริโอ
อืมนั่นแหละ
คือนั่งเล่นเกมอยู่แล้วเนี่ย
เฮล
อะไรอะซูเปอร์มาริโอ
เออ
แผ่นซีดีเต็มไปหมดเลย
มาสมเกียรติ
ประวัติไทย
ซูเปอร์วาเลนไทน์
ผมเกลียดตายต่อหน้าต่อตาเขาเลย
แน่
เออ
ออกออกออกไปที อ้าว
เอาเย
เอ้าผ่านแล้วเหรอ้ เย้เอาหนึ่งนาทีหรือยัง
ยังไปไม่ถึงไหนเลย
เหลือ
เฮ้ยด่านสุดท้ายแล้ว
เหลือด่านสุดท้ายก็
ด่านสุดท้ายด่านตำนาน
ตอนนี้เขาจะละเมียดละไมเขาจะค่อยๆลง
ดาร์คเวเดอร์เหรอ
ทางโอ้
ขึ้นไปยังไง
โอ้
ออกเข้าใหม่
ใช่ปะไม่ใช่ดาร์เออดาร์คเวเดอร์
ไอ้บ้า ไม่ละเมียดละไมละ
นี่โดดอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
มีโหมดโพส
ทำไมพอมีใครออกเข้าใหม่แล้วเรามักจะได้
โอ้ย
แล้วแล้วแล้วทำไมเขาไม่ตาย
โปร
มันเป็นบั๊กมันเป็นบั๊กออกเข้าใหม่แล้วจะตก
เนี่ยเขาเขาอีกบล็อกเดียวอีกบล็อกเดียวเขาจะได้แล้วอ่ะมันไม่ได้
เขาเขากระเด้งลงไปในลาวา
โกงได้ปะวะ กูโกงแบบ
ทำไมเขาไม่ตาย
ลอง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 ใช้บั๊กดู
โปรแอะ
ได้ไหม Pachy
ฮะ
ได้บั๊กไหมหมายถึงบั๊กบั๊กใช้ได้
ใช้ได้แต่ไม่ใช้ดีกว่า
ไม่ไม่มันโดนเหมือนเดิมมันโดนเหมือนเดิมเอ้าแต่ว่าไม่ตาย เออไม่ตายทุกคนใช้บั๊กได้นะ
ไปบ้างไงอ่ะ
ใช่เขาเขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
โดดลงไปแล้วก็ออกเข้าใหม่
เอ๊ะ คน
เฮ้ยสตอมมาตอนถึงแล้วอ่ะ
แล้วเหรอ แล้วเหรอ
คือใช้บั๊กใช่ไหมตีใช้บั๊กลงไปปะ
ใช่แล้ว
เอาใช้บั๊กกันกระจุยกระจาย
แต่ใช้บั๊กแล้วตายอ่ะ
ลงไม่ได้ตายเพราะลาวาก่อนต้องใช้แรงจริง
โอ้โห อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ใช้บั๊กกระจุยกระจายมากจริงๆ
เฮ้ย
อย่าให้รู้นะใครเป็นคนค้นพบ
อ่า
ไม่น่าใช่เขา
เอาเลยถึงดิไม่ตายไม่ตายเออไม่ตายเว้ยไม่ตายว่ะ
ไม่ตายแต่ว่า
แต่มันจะตายตรงลาวาดิต้องรีบดำลาวาลงไป ไปถึงแล้ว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 
ต้องลงลาวาแล้วออกเข้าใหม่
ถึงแล้ว ไม่มันต้องลงลงลงมาเลยกดกดกดลงมาเลย
แล้วแล้ว
ลงมาเลยคือมันกดชิปว่ายได้ปะ
อืม เออ
เอ
จบแล้ว
โอ้โกง
เพราะบั๊ก
แก
ชนะด้วยการโกง
เอชนะเพราะบั๊ก
แล้ว
ชนะเพราะแมลง
ใช้บั๊กใช้ใช้บั๊ก
เรียนจ้านเลยให้กู <laughs> Here you go ไหนอะ
ฮีโร่จะคุยกับทุกตัวไม่ได้
Where เอ่อ how's this going to work อ้าวมึงจะกูจะไปรู้มึงเนี่ย โอ้ฉันรู้แล้วอ๋อ อ้าว
เอามา
เว้ย
ไหน
ขึ้นไปหามันต้องขึ้นไปหามันต้องขึ้นไปหามัน
ปวดนานที่หาย
อ๋อ
เออ ใครได้แล้ววะใครได้อะ
อ้าว
ว้าว ไม่ได้
บูชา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 ใคร
ใครได้
ไม่ได้
ใครได้
นโมปะ
ใครได้
ไม่ได้
ให้เขาเขาไม่ได้
เอ้า
ไม่ได้
เข้าไปได้พัดเปล่า
ไหนอัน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 ไหน
ไม่ อ้าว
อันไหนอันไหนอันไหน
ไม่ต้องใส่หรอ
ฮีโร่ได้
ไม่ต้องใส่
ไม่ใช่เขา
ใครอะนโมเปล่า
มันไม่ต้องใส่หรอ
ไอ้พัด
นี่ไงมันมาเอง บอกแล้วว่ามันแรงมาก
สีแดงสีแดงก็ต่อไปสีแดง
นะฮะต่อไป ไว้สีฟ้า
ช่วง Pachy ขี้บ่น อืม สวัสดีและขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ อ่าสำหรับรายการ Pachy ขี้บ่นวันนี้ Pachy ก็จะมาบ่นจริงๆ ไม่มีแพทริกไม่มี Pachy ไม่มีนิวจังอ๋อนิวจัง spoil อ่ะเออช่างมันเถอะ ใครอยากฟังเสียงนิวจังก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์คลิปนี้กด subscribe ด้วยยิ่งดีนะครับ อืม วันนี้ก็จะมาบ่นสามหัวข้อใหญ่ก็คือบ่นแรก ซุยโตะคุงยินดีด้วยนะ ที่ได้ขึ้น thumbnail สักทีหลังจากที่ผ่านมาห้าคลิป อ่าบ่นที่สองนะครับ เสียใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบดูคลิปยาวๆคลิปแบบอืมตอนแรกคลิปนี้มัน สี่สิบห้าสิบ นาทีอยู่ดีมันตัดเหลือ ยี่สิบ นาทีได้ยังไงก็ไม่รู้นะฮะ อืม ต่อไปก็ อืม อาทิตย์หน้าๆอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าผมพูดกว้างๆเลยก็คือติดสอบแล้วก็ไปสมัครอะไรไม่รู้ เจ็ดพัน แล้วก็ยังไม่ได้เรียนสักที แม่งจะหมดอายุเดือนหน้าแล้วเนี่ย อืม แต่ว่า อืม ก็ข่าวดีก็คืออะตอมหรือจีนั่นเอง เขาว่างนะครับ ก็อาจจะมาช่วยตัดคลิป ก็คลิปหน้าเป็นคลิป Survival นะครับ อืม แต่ไม่รู้ว่าอะตอมจะตัดให้หรือเปล่า เพราะว่าผมส่งไฟล์ช้ามาก อะตอมอาจจะไม่ว่างแล้ว ก็ช่างมาเถอะ ถ้าตัดเสร็จก็ได้ดูเองแหละครับ อืม เออ มาพูดถึงเรื่องเพจดีกว่า มีเพจ Facebook นะครับ ก็ใส่ไว้ใต้ description นะครับผม เพื่ออยากไปแบบไปติดตามไปดูภาพแบบชัดๆนะครับ ว่าแบบ เฮ้ย ทำไมวาดซันชิโร่บ่อยจัง วาดจีเท่จัง วาด Pachy หล่อจัง ทำไมวาดโซกิโตะน้อยจัง ทำไมวาดนาโมน่ารักสุดเลยอ่ะ <coughs> ก็วาดน่ารักสุดก็เป็นตัวละครหญิงตัวเดียวไม่แปลก อืม เพื่อใครอยากไปดูชัดๆอะไรแบบนี้นะครับ ก็ติดตามได้นะครับ เผื่อมีผลงานอื่นๆ ก็ติดตามกันได้ครับ ส่วนมากก็วาดรูป ช่วงนี้แบบกลับไปวาดรูปกระจุยกระจายมาก ก็ไปกดติดตามได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วย ชอบหรืออยากให้แก้ตรงไหนก็คอมเมนต์ด้วยนะฮะ อืม ยูทูบเบอร์เขาพูดอะไรกันบ้างวะ กดติดตาม กด Subscribe เหมือนกันนี่หว่า กด กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว เอาจริงพูดมาหลายเทคแล้วเนี่ย เกือบจะสิบแล้วมั้ง ไปเหอะ